ปี 2554 ได้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในประเทศไทย และได้เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นในเดือนตุลาคม ผู้คนจำนวนมากได้รับผลกระทบรวมทั้งมีความกังวลว่าความเสียหายจะขยายเข้าสู่กรุงเทพมหานคร แต่ในทางกลับกัน เหตุการณ์ครั้งนี้กลับเป็นแรงกระตุ้นให้น้ำใจของพี่น้องหลั่งไหลเข้ามารวมกันให้ความช่วยเหลือ ทั้งของบริจาคและอุทิศแรงกายไปให้ความช่วยเหลือในจุดต่างๆ รวมทั้งเครือข่ายนักวิทยุสมัครเล่นที่ได้ร่วมกันช่วยเหลือด้านการสื่อสารฉุกเฉินอย่างกว้างขวาง ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองได้ถูกจัดตั้งให้เป็นที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือศปภ.เช่นเดียวกับสถานีวิทยุสมัครเล่นเพื่อการสื่อสารฉุกเฉินภัยพิบัติที่มีสัญญาณเรียกขานว่า HS0 Alpha Bravo ตอนนี้เรามาที่ศูนย์ HS0 Alpha Bravo ที่ดอนเมืองนะครับ แล้วก็กำลังคุยกับคุณพรสุรีนะครับ HS1QEB จะเล่าให้ฟังว่ามีการเตรียมการอะไรบ้าง
ชื่อพรสุรีพงศิชาตินะคะ Hotel Sierra One Quebec Echo Bravo ค่ะ คอยดูแลสถานีร่วมกันนะคะนี้ก็ในส่วนวิสมัครเล่นเนี่ยก็จะมีผู้ที่เป็น management อยู่ 3 คนนะคะ เป็น Hotel One Delta Whiskey นะคะ แล้วก็คุณสืบศักดิ์นะคะEcho JFX แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่ของกสทชนะคะ ก็คือคุณประทีปสังเทียมนะคะ ซึ่งเป็นผอ.แล้วก็มีรองประเสริฐดูแลโดยตรง ซึ่งได้รับการดีไซน์งานมาจากทางประธานกสทชค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีระบบสื่อสารที่ติดต่อได้ทั่วประเทศนะคะ โดยใช้ผ่าน VoIP เชื่อมกับวิทยุสื่อสารนะคะสำหรับ operate ของเรานะคะ เราก็จะมี2ส่วนคือว่าส่วนแรกคือพนักงานจากกสทชสายลมนะคะคุณสายลม ก็อย่างเช่นณเวลานี้นะคะ ก็จะเป็นเวรของ Hotel Sierra Mike Bravo Quebec นะคะพี่บี
ครับ สวัสดีครับ ผมเอกชัยวิทยะ Hotel Sierra One Mike Bravo Quebec ครับ
ค่ะและส่วนที่2คือเป็นนักศึกษาเล่นที่มีจิตอาสานะคะ อย่างตอนนี้ก็จะเป็น Hotel Sierra Zero IFD ค่ะ จาก Hotel Sierra Alpha November นะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมกิติคม ปัทมสุนทร สัญญาเลขขาน Hotel Sierra Zero Romeo Foxtrot Delta ครับ
เมื่อผู้ประสบเหตุเนี่ยแจ้งขึ้นมาเนี่ยนะคะ ทางเราก็จะการบันทึก ขั้นแรกก็คือติดต่อกับสถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายก่อน ให้ไปดำเนินการช่วยเหลือ ถ้าช่วยไม่ได้ก็จะนำข้อมูลดังกล่าวนี้ค่ะ เอามาให้ส่วนกลางโดยผ่านผู้ประสานงานของทาง DSI นะคะของกระทรวงยุติธรรมเพื่อนำข้อมูลไปสู่การช่วยเหลือของรัฐบาลนะคะ อันที่สองคือว่าอย่างที่เห็นก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ
ดาบตำรวจเดชาศรีสุวรรณ
เรามั่นใจว่าเราคงจะมีเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยอีกหลายจังหวัด อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยมีการเตือนภัยที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทางภาคใต้นะคะ
ใครสนับสนุนอุปกรณ์พวกนี้ครับ
กสทช ค่ะเพราะว่าเรามีการร่วมมือกับกสทช
กสทช.
ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่แต่ละผลัดเนี่ยจะเป็นประมาณ 6 คนเป็นอย่างต่ำข้อมูลเหล่าเครื่องคอมแต่ละเครื่องเนี่ยจะต้องเปิดอ่านโปรแกรมต่างกัน เช่นว่ามี Team Talk ใช่ไหมคะ มี Echolink ซึ่งเชื่อมกัน แล้วก็ยังมีการสืบหาข้อมูลอีกว่า ไอ้สภาพอากาศสภาพอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันแต่ละจุดแต่ละที่เป็นอย่างไรเพื่อจะได้inform ข้อมูลให้กับวิทยุสมัครเล่นได้เต็มตัวได้นะคะ
ฮะ
เพราะจริงๆมีระบบโปรแกรม Echolink เนี่ยจะง่ายค่ะเพราะว่าอย่างที่เราเคยทำเนี่ย
ฮะ
AN เนี่ยส่งต่อ พอ AN ไม่ไหวแล้วอย่าง AN น้ำท่วมนะคะ
ฮะ
ก็ส่งต่อให้นครสวรรค์ ถ้านครสวรรค์ไม่ไหวแล้ว หรือว่าจะเป็นเรื่องบุคลากรก็ตามก็ส่งอยุธยา
อ๋อคนที่ไปช่วยคนที่เข้าไปในพื้นที่อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
คือสามารถที่จะเกี่ยวกันเป็นเครือข่าย อย่างเหมือนคราวที่แล้วก็ทางใต้ก็จะเป็นหาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ อ๋อ
นครศรีธรรมราชเขาก็จะสามารถที่จะเหลื่อมกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่อง
การ connection กันไม่จำเป็นว่าศูนย์จะต้องมีอยู่ที่เดียวสามารถที่จะ
ฮะได้ได้จะได้เตือนกันไว้
เป็นตัวตายตัวแทนเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงสลับกันได้
ฮะฮะ 8ครับ ฮะสารกลาง
เนี่ยอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ของโปรเจกต์ใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้อะไรนะ
ตลิ่ง 7เมตร 50 ครับ
บางทีมันเป็นโปรเจกต์ ก็เลย
ก่อนหน้านี้ 9.26 ลดลง
ไปใส่ overlap กันเพราะว่า
ตลิ่งเดี๋ยวนะเรียกครับ Hotel Sierra One Bravo Charlie Echo จาก Hotel Sierra Zero Alpha Bravo ศูนย์ดอนเมืองขออนุญาตติดต่อเลยครับ ยังไม่มา
ตอบครับจาก Hotel One Bravo Charlie Echo นครราชสีมาตอบครับ จาก Hotel Sierra One Bravo Charlie Echo นครราชสีมาเพื่อนเตือนภัยนครราชสีมาศูนย์เตือนภัยช่วยเหลือแห่งชาติขอรายงานสภาพน้ำเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ ความจุ 101% การระบายน้ำ 12 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อ1วินาทีหรือวันละ 1 ล้านลูกบาศก์ครับ เหตุการณ์ทั่วไปเขื่อนมั่นคงแข็งแรงเหตุการณ์ทั่วไปปกติ
นะคะสำหรับเครื่องมือเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นการต่อเชื่อมระหว่าง VoIP Echolink เข้ากับสถานีโทรสัญญาณกรุงเทพนะคะ ผ่านสายอากาศ ซึ่งอยู่บนดาดฟ้านะคะ ค่ะ อันที่สองก็คือว่าเราจะมีช่องหลักช่องรองนะคะ ช่องรองช่องที่1เนี่ย144 900นะคะ ซึ่งผู้ปฏิบัติงานเนี่ยอยู่อีกชั้นหนึ่งอันที่สองตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็น 14500 เป็นช่องฉุกเฉินอยู่แล้วยามวิกฤตนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีอีกช่องที่เหลืออยู่คือว่าเราจะติดต่อกับจังหวัดอยุธยาโดยตรงนะคะ 1456625 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบภัย อันนี้นี่ ติดต่อได้ทั้ง เครือข่าย Echolink แล้วก็ติดต่อช่องตรงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมี2ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเราสำหรับจังหวัดอยุธยาซึ่งเป็นพิเศษ
เท่ากับว่าตอนนี้ที่ศูนย์เราจะมีช่องตรงเป็น VHF ช่องตรง
มีช่องตรงค่ะเป็น
มี Echolink แล้วก็
ค่ะ มี Echolink แล้วก็เป็น Repeater ใช่ค่ะ
มี Repeater เป็น 3 ช่องทาง
เป็น integrate การสื่อสารกันนะคะ
8เมตร23ครับ เสมอ ครับบวก0